สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูมีนแบบนี้ แสดงว่าเรากำลังจะได้เรียนบทเรียนสำหรับวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ และทุกสัปดาห์ถ้าเด็กๆไม่อยากพลาดพระพรในการที่จะติดตามบทเรียนทางช่องของคริสตจักรเด็ก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับบทเรียนวันนี้นะคะเด็กๆ เป็นเรื่องราวการผจญภัยของเจ้ามนุษย์เห็ดตัวน้อย ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่าเรื่องราวเป็นยังไงเนี่ย เราไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ณ หมู่บ้านเห็ดแห่งหนึ่ง ที่มีมนุษย์เห็ดอาศัยอยู่อย่างมากมาย ฉันกำลังจะออกเดินทางไปที่เมืองสวรรค์ ไม่มีนายไปกับฉันน่ะ ฉันจะเอาตัวรอดได้ใช่ไหม
ถึงฉันจะไม่ไปกับนายอ่ะ ฉันก็จะคอยช่วยเหลือนายอยู่ อ่ะ นี่คือสิ่งที่นายต้องใช้ในระหว่างการเดินทาง
ขอบใจนายมากนะ นายนี่เพื่อนรักของฉันเลย มนุษย์เห็ดตัวน้อยได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านกระต่าย ที่หมู่บ้านกระต่าย เขาไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงต่อ เขาเลยเข้าไปถามทางกับเจ้ากระต่าย
เจ้าจะไปไหนหรอ
ฉันกำลังจะเดินทางไปเมืองสวรรค์ แต่ไม่รู้จะผ่านหมู่บ้านนี้ยังไง
การที่จะผ่านหมู่บ้านแห่งนี้ไปได้ เจ้าจะต้องเก็บดอกไม้มาให้ฉันครบหนึ่งร้อยดอก
ดอกไม้ตั้งหนึ่งร้อยดอก ฉันจะเอาอะไรไปใส่ ฉันไม่ได้เอาอะไรมาเลย ทำยังไงดีนะ นั่นตะกร้าใครส่งมาให้ฉัน เพื่อนของฉันแน่ๆเลย เขาต้องรู้ว่าฉันต้องการอะไรอยู่ เขานี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันเสมอ เจ้ามนุษย์เห็ดตัวน้อยก็ไปเก็บดอกไม้ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า ดอกที่หก ดอกที่เจ็ด แปด เก้า สิบ เย้ ครบหนึ่งร้อยดอกแล้ว หลังจากผ่านหมู่บ้านกระต่ายมาแล้ว เจ้ามนุษย์เห็ดตัวน้อยก็เดินต่อมาเรื่อยๆ โอ๊ย เจ็บจังเลย จะทำไงดีอะ ยา เพื่อนของฉันส่งมาให้อีกแล้ว สุดยอดจริงเลย หายแล้ว เดินทางต่อได้ หิวอ่ะ ฉันหิวจังเลย อะ ข้าว ขอบคุณเพื่อนมากๆเลย เย่ อิ่มแล้ว เดินทางต่อได้ ฮือ อะไรกันเนี่ย ฉันเดินมาเจอทางตันเหรอ แต่เอ๊ะ เพชรนี้มันคุ้นๆนะ เหมือนอันที่เพื่อนฉันให้เลย ใช่แล้ว มันต้องใส่ได้พอดีกัน เย้ เปิดได้แล้ว อะไรเนี่ย ฉันเดินมาเจอถ้ำมืดเหรอ น่ากลัวจังเลย ในนี้น่ กลัวจังเลยอ่ะไม่มีแสงสว่างเลยฉันจะทำไงอุ๊ยอะไรอ่ะเพื่อนส่งมาเหรอเดินตามดีกว่า ถึงแล้วเมืองสวรรค์แต่ไม่รู้จะขึ้นไปยังไงดีมันสูงมากๆเลย และก็เกินกำลังของฉันด้วย อะไรบินมาน่ะ หาหมาบินได้ นายจะพาฉันขึ้นไปเหรอ ว้าวเมืองสวรรค์โหที่นี่สวยจังเลยในที่สุดฉันก็มาถึง เพราะว่ามีเพื่อนคอยช่วยเหลือเขารู้ว่าฉันจำเป็นต้องใช้อะไรตลอดเส้นทางเขาคอยดูแลฉันแม้ว่าเราจะไม่อยู่ด้วยกันเลยทำให้ฉันมาถึงจุดหมายได้เพื่อนฉันนี่สุดยอดเลย เพื่อนของฉันก็คือพระเจ้าไงพระเจ้าคือเพื่อนที่ดีที่สุด
การผจญภัยของเจ้ามนุษย์เห็ดตัวน้อยน่าตื่นเต้นไหมคะ และที่เจ้ามนุษย์เห็ดตัวน้อยเนี่ยสามารถไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย แม้ว่าระหว่างการเดินทางจะเจออุปสรรค เจอปัญหา เจอสถานการณ์ต่างๆ เขาก็มีเพื่อนใช่ไหมคะ ที่จะคอยช่วยเหลือ แม้ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยจะไม่ได้ออกเดินทางไปด้วย แต่ในทุกเรื่องราวทุกๆเหตุการณ์ เพื่อนของเขารับรู้ และก็ส่งความช่วยเหลือไปยังมนุษย์เห็ดตัวน้อยเสมอ เหมือนพระเจ้าของเราเลย พระเจ้าของเราเป็นทั้งแพทย์ผู้รักษา เป็นทั้งพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม พระเจ้าทรงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น และที่สำคัญเลย พระเจ้าของเราแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นเนี่ย แต่พระเจ้าจับตามองเราอยู่ตลอดเวลา พระเจ้าคอยช่วยเหลือเราในสิ่งที่เราต้องการ มีพระคัมภีร์หลายข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ แปด ผู้ที่เสด็จไปข้างหน้าท่านคือพระยาเวห์ พระองค์สถิตอยู่กับท่าน พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มเหลว หรือทอดทิ้งท่าน อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย
ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ แปด ได้บอกไว้ว่าคนที่เดินนำหน้าเราไปเนี่ยคือพระเจ้า ไม่ว่าเราจะเดินไปเจอแสงมืดมิดขนาดไหน ให้เราระลึกอยู่เสมอว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา และทุกเส้นทางที่เราก้าวเดินไปเนี่ย พระเจ้าเป็นผู้ที่นำหน้าเรา เมื่อเจ้ามนุษย์เห็ดตัวน้อยใช่ไหมคะ เขาเดินไปเจอถ้ำมืดเนี่ย เขามีความกลัวมาก แต่พอเขาเห็นแสงนำทางเขารู้ได้ทันทีเลยว่าเพื่อนของเขาเนี่ยเป็นคนส่งมาให้เขา และเขาก็เดินตามแสงนั้นอย่างไม่ลังเล จะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าวันนี้เด็กๆรู้ว่าพระเจ้าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเด็กๆ และในทุกการก้าวเดินของชีวิตเด็กๆเนี่ยมีพระเจ้านำทาง เด็กๆจะปลอดภัยและสามารถก้าวได้อย่างมั่นคงเลย และถ้าเด็กๆต้องการขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เด็กๆต้องรู้ว่าเด็กๆจะไปขอความช่วยเหลือได้จากใคร เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกอย่างที่เราร้องขอทุกอย่างที่เราต้องการพระเจ้ารู้ และพระเจ้าจะเป็นคนประทานสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดให้กับเรา เดี๋ยวเราไปดูในข้อพระคัมภีร์ด้วยกันเลยค่ะ
ฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบเก้า และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์
ในฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบเก้าใช่ไหมคะ บอกเราไว้ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้จัดเตรียมทุกอย่างที่จำเป็นให้แก่เรา ก่อนที่เจ้ามนุษย์เห็ดตัวน้อยจะออกเดินทางใช่ไหมคะ เพื่อนของเขาเนี่ยได้ให้ของไว้สองชิ้น ชิ้นที่หนึ่งคือแผนที่ ชิ้นที่สองก็คือเพชร แผนที่เพื่อนำทางแต่เพชรเนี่ยไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร แต่เมื่อเขาเดินไปเจอประตูบานหนึ่งใช่ไหมคะ เพชรก็คือกุญแจ ถ้าไม่มีกุญแจเขาก็ผ่านประตูไปไม่ได้เพื่อนของเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง วันนี้เหมือนกัน พระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าเด็กๆมีความจำเป็นอะไรบ้างในชีวิต และพระเจ้าก็บอกไว้ในพระคัมภีร์ชัดเจนเลยว่า พระเจ้าเป็นคนจะเป็นคนที่จัดเตรียมสิ่งที่เด็กๆจำเป็นต้องใช้ให้ แล้วถ้าเด็กๆต้องการอยากได้เด็กๆทำยังไงคะ ก็อธิษฐานร้องทูลขอแต่พระเจ้าได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็น พระเจ้าจัดเตรียมให้เด็กๆอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พระเจ้าของเราสุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ ทุกวันนี้ให้เด็กๆมั่นใจในการใช้ชีวิตได้เลยว่าคนที่นำหน้าเด็กๆไปเนี่ยคือพระเจ้า และไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เราจำเป็นต้องใช้เนี่ย พระเจ้าจัดเตรียมให้เราเสมอ ตลอดเส้นทางไม่ว่าเราจะเจอสิ่งใดก็ตามเนี่ย พระเจ้าอยู่กับเรา ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามา ทุกอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา พระเจ้ารับรู้ พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างที่จำเป็นแก่เด็กๆ และที่สำคัญแน่นอน พระเจ้าจะพาเด็กๆไปสู่จุดหมายปลายทาง อย่างสวัสดิภาพอย่างแน่นอน วันนี้ครูมีนบอกเด็กๆว่าพระเจ้าคือเพื่อนที่ดีที่สุด เด็กๆอยากเป็นเพื่อนกับพระเจ้าไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากเป็นเพื่อนกับพระเจ้า เด็กๆจะรู้จักพระเจ้าได้อย่างไร อันที่หนึ่งอ่านพระคัมภีร์ อันที่สองอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ การอธิษฐานก็เป็นการพูดคุยกับพระเจ้า จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีความสนิทสนมกับพระเจ้ามากขึ้น อย่าลืมนะคะ อธิษฐานทุกวัน อ่านพระคัมภีร์ทุกวัน สำหรับบทเรียนวันนี้ก็เท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สำหรับคำถามท้ายบทเรียนของครูมีนนะคะครูมีนจะให้เด็กๆตอบว่าข้อต่อไปนี้ถูกหรือผิด ข้อที่หนึ่งนะคะ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ แปด บอกว่าผู้ที่เดินนำหน้าเราคือพระเจ้าถูกหรือผิด ข้อที่สองนะคะ ในฟีลิปปีบทที่ สี่ ข้อที่ สิบเก้า บอกว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นให้แก่เราถูกหรือผิด ถ้าเด็กๆตอบคำถามของครูมีนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ถ้าเด็กๆตอบคำถามครบทั้ง สาม สัปดาห์ จะมีของรางวัลส่งไปให้เด็กๆถึงที่บ้านเลยค่ะ อย่าลืมตอบคำถามเข้ามาเยอะๆนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปต่อๆไป เด็กๆอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย